ไม่เจอครับสงสัยต้อง ไปตามหาหัวใจที่อื่น
โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา
แต่
รีวิว mod Transformer นั่นเองครับ ก็
ไม่ได้ครับบอสว่า
นี่ครับมันจะแปลงเป็น Transformer นะครับ เราต้องเขียนคำสั่งว่าทับ Transformer ก่อนแล้วก็จะได้ มา Transformer มาครับ อย่างแรกเลยคือ Optimus Prime
หล่อและยังใจดีด้วย
Robot ครับ ตีไปตรงพื้น
เราเองนะ
แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่าดีครับ
ก็ คุณเหมือนใครนะ โยกโยกโยก
ติด speed ด้วยครับ
จ้าหงเอ้ย
ไอหัวติด
สงสัยคงจำผิด เอชาใช่ป่ะ
มันสูงเหมือน 3บล็อกเลยครับ
โอ้ยโอ้ท่านครับ
ต่อไปนะครับเป็นรถ Optimus Prime ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับโอ้ ครับบอสครับ
นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะครับ จะขึ้นยังไงวะ ใส่เกราะได้ไหม ใส่เกราะแล้วมันแบบแปลกๆอะครับ มอดนี้ก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับ กดไปเป็นหุ่นยนต์ครับ ฟึบ หุ่นยนต์ใส่ได้ไหมวะ ใส่แล้วมันก็แปลกๆอีกแล้วครับ ฟึบ ฟึบนะครับ มอดนี้ก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอ้ยทำไมหัวมันลอยวะ บาย
มีเมียเป็นครูเนี่ย อีกเองเนี่ย
เมื่อไหร่แกจะใช้หนี้ฮะอาจง